สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้เป็นช่องใหม่ของแอดทอนนะฮะก็ฝากช่องใหม่ของผมไว้อีกสักช่องหนึ่งด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนล ด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาคำนวณสูตรหลัก10บนนะครับ2ตัวมา1ตัวให้สมาชิกไว้พิจารณาด้วยนะฮะสมาชิกนะ2ตัวมา1ตัว นะครับ <coughs> ที่หลัก10บนเท่านั้นนะครับก่อนอื่นนะครับสมาชิกนะผมก็ ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะฮะช่องแอดทร ชาแนล นะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตร <coughs> นะครับมาฟังคำเตือนทางช่องกันสักนิดหนึ่งนะครับสมาชิกนะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ คำเตือนนะครับสมาชิกนะก็ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะฮะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ ทุกๆสูตรในผมลงให้ในแต่ละคลิปในแต่ละวันผมลงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นรวมทั้งสูตรหลักสิบบนนะ2ตัวมา1ตัวนี้ด้วยนะถ้าสมาชิกชื่นชอบก็ค่อยนำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะถ้าสมาชิกไม่ชอบก็ขอให้มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะถูกผิดพลาดประการใดผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะฮะผมคำนวณมาฝากแจกจ่ายสมาชิกนะครับ พิจารณาดีๆนะครับเดี๋ยวอีกสักวันสองวันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสรุป นะครับ สรุปหวยงวดประจำวันที่ 2/5/65 นะครับสรุปทั้งบนทั้งล่างในบินเดียวกันเลยก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้มาดูสูตรหลัก10บน2ตัวมา1ตัวกันก่อนนะฮะพร้อมวิธีคิดวิธีคำนวณช่วงท้ายๆนะสมาชิกนะก็ดูให้มันจบนะครับ สูตรหลัก10บนนะครับ2ตัวมา1ตัวงวดแรกสูตรได้เลข9กับเลข0นะฮะพอดอก308นะครับพอดอก308งวดนี้ เลข9กับเลข0ก็ มาที่เลข0นะครับที่ หลัก10บนนะครับ <coughs> หลัก10บน นะครับก็ หลัก10บนตัวเดียวนะครับ ถูกเป็นงวดที่ นะครับถูกเป็นงวดที่1ตามสูตรนะครับถูกงวดที่1นะครับมาต่องวดที่2นะครับ หลักสิบบนนะฮะ เลข2ตัวได้9กับ0อีกครับเหมือนงวดที่แล้วเลยนะผลออก597นะครับ ผลออก597งวด นี้ก็9กับเลข0ก็มาที่เลข9ที่หลักสิบบน นะครับสมาชิกนะก็มาที่เลข9ก็ถูกเป็นงวดที่2นะหลักสิบบน นะ2ตัวมา1ตัวนะสมาชิกนะ ถูกเป็นงวดที่2นะครับ งวดที่3นะครับสูตรหลักสิบบน2ตัวมา1ตัวได้เลข0กับเลข1นะครับผลออก905ผลออก905ข้างบนนี้เลข0กับเลข1ก็มาที่เลข0นะครับที่หลักสิบบน นะครับ เดี๋ยวมีวิธีคิดวิธีคำนวณให้สมาชิกช่วงท้ายๆเหมือนเดิมนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่3นะครับ เอามาต่อกันงวดที่4นะครับ งวดที่4นะสมาชิกนะสูตรหลักสิบบน2ตัวมา1ตัวได้เลข6กับเลข7นะฮะผลออก8 6 7วันนี้6กับ7มาที่10หน่วยบนเลยแต่ก็ เอา ที่หลักสิบนะก็คือเลข6นะสมาชิกนะเป็นสูตรหลักสิบบน2ตัวมา1ตัว ก็เลข6นะครับก็มาที่หลักสิบบนงวดนี้ ก็ถูกเป็นงวดที่4ตามสูตรนะครับ สูตรมีวิธีคิดวิธีทำนะสมาชิกนะเดี๋ยวผมจะไล่สูตรเสร็จแล้วผมก็จะแจกวิธีทำให้แล้วก็งวดนี้จะได้เลขหลักสิบตัวไหนนะก็ดูให้มันจบ ถ้าสมาชิกชื่นชอบนะ วิธีคิดแบบนี้นะครับแบบที่ผมคำนวณให้อยู่นี้นะครับก็ฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยถ้าสมาชิกท่านไหนไม่ชอบวิธีคิดคำนวณแบบนี้นะครับก็สมาชิกก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ หลักสิบงวดที่5นะเลข2ตัวมา1ตัวก็ได้เลข1นะครับกับเลข2นะครับผลออก6 1 8 1กับ2งวดนี้ก็มาที่เลข1นะครับสมาชิกนะก็มาที่เลข1ที่หลักสิบนะผลออก6 1 8นะครับ เลข1ก็มาที่หลักสิบบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่5ตามสูตร นะครับถูกงวดที่5 งวดที่ผ่านมานะสมาชิกนะ หลักสิบบน2ตัวมา1ตัว นะครับสูตรได้เลข1กับเลข2นะครับ เหมือนเดิมเมื่องวดที่ผ่านมาเลยหลักสิบนะพอดอก919นะครับพอดอก919งวดนี้ นะครับเลข1 1กับ2ก็มาที่เลข1ที่หลักสิบบนอีก นะครับก็ถูกเป็นงวดที่6นะ6งวดรวดนะหลักสิบบน2ตัวมา1ตัว นะครับ วันนี้ถูกเป็นงวดที่6นะครับสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่6 <coughs> ก็มาดูนะฮะสมาชิกนะพอคำนวณย้อนหลังให้สมาชิกได้รับชมกันแล้วก็ มาดูวิธีทำกันนะฮะสมาชิกนะวิธีทำก็สมาชิกท่านไหนที่ชื่นชอบวิธีคิด นะครับวิธีคำนวณนะครับมีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกัน อย่างชัดเจนนะครับสมาชิกนะมาดูวิธีทำกันนะครับ วิธีทำนำหลักหมื่น นะครับ1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งนะครับมาบวกหลักร้อยอีก2ครั้ง นะครับ แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง นะครับ ได้เท่าไหร่ไปบวกเลข7คงที่นะสมาชิกนะ มาไล่ดูนะฮะ9บวก9ได้18นะฮะก็เอาเลข8ลงท้ายด้วยเลข8นะฮะสมาชิกนะ8มาบวกเลข8อีกเอ้ย เอาไหมฮะสมาชิกโทษที9มาบวก9ได้18ก็เอาเลขตัวท้ายนะ7ได้ไล่ง่ายๆนะ9บวก9ก็ลงท้ายด้วยเลข8 8มาบวก9ก็ลงท้ายด้วยเลข7นะครับ7มาบวก5ครับ7บวก5ลงท้ายด้วยเลข2นะฮะ2มาบวก0ก็ลงท้ายด้วยเลข2เหมือนเดิมนะ2ต้องมาบวกเลข7คงที่ นะฮะ2มาบวก7คงที่ก็จะลงท้ายด้วยเลข9นะครับสมาชิกนะ งวดนี้สูตรหลัก10บนตัวแรกได้เลข9 9บวกเพิ่มไปอีก1แต้มก็จะได้เลข0ตัวที่2นะครับ หลัก10บนนะครับงวดนี้ได้เลข9กับเลข0 2ตัวมา1ตัวสมาชิกแคปสูตรไว้นะครับใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณ นะครับมีวิธี คำนวณให้สมาชิกอย่างชัดเจนนะถ้าสมาชิกชื่นชอบวิธีคิดคำนวณอันนี้ก็นำไปใช้ได้นะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะถูกผิด นะครับ ถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะสมาชิกนะก็สูตรไม่เข้าไม่หลุดนะครับเตือนกันไว้ก่อนนะครับ แคปสูตรไว้เรียบร้อยก็ไปเติมนะครับงวดนี้ นะครับได้เลข นะครับ ได้เลข9กับเลข0นะครับ ตามสูตรนะครับได้เลข9กับเลข0นะสมาชิกนะ ก็ให้สมาชิก พิจารณาโดยตัวของสมาชิกเองจะมาหรือจะหลุดนะ ลงสูตรให้เป็นงวดแรกก็จะมาหรือจะหลุดก็ฝากสมาชิกไว้พิจารณาด้วยงวดวันที่ 2/5/65 ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามช่องใหม่ของแอดทอนด้วยนะครับ ช่อง ถ้าเป็นนะครับ ระหว่างหลักสิบนะฮะ9กับ0นี้ผมเน้นไปที่นะฮะส่วนตัว เดี๋ยวอีก2วันเดี๋ยวผมมาสรุปให้มีแน่นอนฮะผมเน้นไปที่เลข0ที่หลักสิบบนงวดนี้นะติดหลายสูตรนะสมาชิกนะ ก็สำหรับเฉพาะสูตรนี้นะผมเน้นไปที่เลข0แล้วก็เดี๋ยวชุดสรุปผมก็จะมีเลข0นะครับไว้ที่หลักสิบบนด้วยก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะอันนี้ถูกผิดว่าไปตามสูตร นะ ก็ ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามช่องแอดทร ชาแนล ช่องใหม่ของแอดทอนด้วยนะฮะ ก็ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะสมาชิกนะวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองถูกผิดพลาดประการใดผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะมาลงสูตรให้อีกสัก สูตรหนึ่งแล้วก็ไปสรุปทั้งบนทั้งล่างให้นะครับวันที่29เดี๋ยว28นะครับ28 29 29เดี๋ยวผมมาสรุปให้ทั้งบนทั้งล่างนะสมาชิกก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ